Why are we always looking for more?
สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องตัวร้าย Channel อีกแล้วนะครับเราอยู่กับUFA998ครับผมกับเกม
Banker 8 แต้ม
เซ็กซี่บาคาร่านะวันนี้ก็มาในช่อง V4 นะผู้ชมนะเพราะว่าตอนนี้ช่อง V3 ของเราก็โดนกักตัวครับผมไปเที่ยวเยอะเกินนะครับเราไปเที่ยวเยอะเกินไปเที่ยวทุกที่เกินนะครับโดนกักตัวไป7
Player 8 แต้ม เสมอ
วันโอ้ยอย่างวะ
เริ่มการวางเดิมพัน ขอให้คุณโชคดีค่ะ
โอ้ยโหดร้ายอีหลีครับผมมา ลุยไปต่อครับผมเรามาอยู่ในช่อง V4 กันแล้วกันเนาะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที
จัดไปครับผมทุนที่ 300นะครับเนาะ
ต้องรีบวางเดิมพันนะคะ
ทุนที่ 300ไปครับผม step เดิมครับผมเวลาเรามองส่วนมากผมมองยังไงผมก็มองอย่างนั้นนะผู้ชมนะถ้าเกิดว่า
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
มันมีอยู่ที่ว่าการเล่นของแต่ละบุคคลนะส่วนมากถ้าเกิดผมเล่นนะถ้าเกิดว่าผมจำอย่างนี้ไว้ว่าตัวนี้ออกอย่างนี้อย่างนี้นะครับเนาะเขาไพ่เป็นยังไงแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เข้าสูตรเราเลยคือว่าไม่ต้องเล่นเลยครับผมพอเลยหนีครับผม โอ้ยมาดีมาน้องบวยสวยครับผม
Banker 1 แต้ม
91ว่ะสวยดีหางริ้วเลยครับผม
Player 9 แต้ม Player ชนะ
มาเปิดแรกมาดีครับผม ดูดิผมจะมองเขาไพ่นะครับเนาะซ้ายมือนะครับเนาะ มองในแนวขวางนะมองในแนวขวางให้มองลงมาเป็นชั้นๆชั้นๆ
เริ่มการวางเดิมพัน พี่เลี้ยงล่าหมูหน่อย
อ่ะอันนี้ก็ใส่ไปที่แดงครับผมมันจะได้เป็นคู่นะครับเนาะ ดูแถวบนสุดครับผมมันจะมีเสมอน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็แดงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นคู่นะครับ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที รางวัลชนะรอคุณอยู่นะคะ
อันนี้ก็เป็นแบบไพ่คู่นะถ้าเกิดมองแบบว่าตามความเข้าใจง่ายๆเนาะ ไม่ใช่ไพ่คู่นะคือว่ามันเป็นคู่กันนะคุณผู้ชม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
จับคู่ให้มันอ่ะ ก็เป็นสูตรมั่วนะครับ <laughs> สูตรมั่วนะครับเนาะ สูตรมั่วแต่ก็พอได้เล็มครับผมมายังไงเอ่ย ยังไงเอ่ยคู่ไม่เอ่ย เรียบร้อยโอ้โหเอาดีครับ
Banker 9 แต้ม
เอาดีครับ6 7 8 9ไอ้ที่ว่าคู่ไม่ใช่ไพ่คู่คุณผู้ชมนะอย่าเข้าใจผิดนะ
Player 5 แต้ม Banker ชนะ
คู่คือผมมองเขาไพ่คุณผู้ชมดูดิมองมาเป็นชั้นเห็นไหม แถวที่ว่ามีแดงออก2อ่ะมองในแนวขวางของผมน้ำเงิน2แดง2นี้คือคู่เนี่ยต่อไปแถวเนี้ยคุณผู้ชมแถวอันตรายครับผมแถวนี้มันจะชอบสลับ สมมติมันคู่มาทั้งหมดมันจะชอบมาสลับแถวเนี้ยเนี่ยแถวต่อไปเนี้ย
เริ่มการวางเดิมพัน
เราต้องใส่น้ำเงินไปครับผมให้มันเป็น3แล้วก็ให้มันเหลือแดงอยู่1 นะครับเนาะ
ขอให้พี่ชนะรอบแรกเลยนะคะ
ลองจับประเด็นดีๆครับผมมันจะชอบเปลี่ยนแปลงอยู่แถวนี้แล้วก็แถวที่1 กับแถวที่ 2นะครับเนาะ
ยังเหลือเวลาอีก 10 วินาที
ที่ว่ามันชอบเปลี่ยนแปลงอ่ะ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
แถวที่ว่ามันจะเล่นเราอะถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องใส่เลยส่วนมากนะผมจะไม่ค่อยใส่นะแถวแรกแถว2อ่ะ
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
ลองดูสูตรมั่วๆดูหน่อยครับผมจะแตกไหมเอ่ยน้องหมวย300จะได้ไปต่อไหมวะ จะได้ไปต่อหรือไม่ พูดถึงบาคาร่าก็เกินนะครับเรายังไม่ไปถึงไหนเลยไปแล้วผม V3 ตอนนี้ก็อยู่ V4 ครับผม V3 ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาครับผมเดี๋ยวก็จะมี V5 V6 ตามมาเรื่อยๆครับผม โอ้โหแต้มเดียวเกิน เออเรียบร้อยโอ้โห
Banker 0 แต้ม
ทำอะไรไม่ได้ครับผม
Player 1 แต้ม
โอ้ 1-0 โอ้โหเจ็บใจนะใครใส่แดงบอกโอ้เจ็บใจมากเลยได้เปิดหลังแต่แต้มน้อยกว่าโอ้ย
Player ชนะ
ดูดิ โดนหัวหน้าเล่นแล้วครับผมปิดหน้าปิดตาเลย เล่นได้แล้วครับตัวไลท์ชาแนล <laughs> เตรียมเล่นแล้ว โอ้ยมันหน้าอะไรครับเนี่ยมันหน้าปีศาจหรือมันหน้าอะไรครับเนี่ย ก็ทำมาแปลกๆนะเซ็กซี่เปลี่ยนไปเรื่อย
เริ่มการวางเดิมพัน มาชนะด้วยกันนะคะ
อ่ะอันนี้ก็เป็นคู่เหมือนเดิมผมใส่แดงไปนะครับ
ยังเหลือเวลาอีก10 วินาที
ลองดูแถวสุดท้ายคุณผู้ชมนะ
ความโชคดีอยู่ใกล้ๆตัวคุณนะคะ
แถวสุดท้ายมองแนวขวางครับผม น้ำเงินแดงน้ำเงินอันนี้ก็เราใส่แดงไปให้มันเป็นคู่กันนะคุณผู้ชมเอาง่ายๆอ่ะน้องหมวยว่าจังไดครับผม
สิ้นสุดการวางเดิมพัน
เปิดนี้เน้นๆครับผมหนักๆเหมือนเดิมเทหมดทุกหน้าตักครับผม โอ้โหมันมาสูงอ่ะคุณผู้ชมเฮ้ยมาสูงว่ะเอามันบอดสวยเรา เฮ้ยหาแต้ม หลังบ้านยังไง หลังบ้านเรียบร้อยครับผมสวย
Banker 5 แต้ม
มาดิ โอ้โหสามันสีครับผมสวยงามเลยโอเคครับผมหนีเลยครับผมไม่ต้องไปต่อนะครับเนาะเดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปดีกว่านะครับเนาะ300บวก
Player 0 แต้ม Banker ชนะ
3,000 ก็สุดยอดแล้วนะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ